น้อมกราบคติธรรมคำสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้สะสมบุญชาแนล ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ 8 ข้อห้ามที่ไม่ควรทำในวันสงกรานต์ เพราะจะทำให้สิริมงคลหดหาย ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสะสมบุญชาแนลด้วยนะคะ วันสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ และเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่งดงาม ฝังลึกอยู่ในชีวิตของคนไทย ซึ่งท่านผู้ฟังทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่า วันสงกรานต์นั้นตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว กิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้น คนไทยนิยมเล่นน้ำ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ทำบุญตักบาตร สรงน้ำพระ และใครที่อยู่ห่างไกลครอบครัว ก็จะอาศัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันหยุดยาว เดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อฉลองวันปีใหม่ไทยร่วมกับครอบครัว และนอกจากการทำกิจกรรมดีๆที่กล่าวมาแล้ว ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่คะว่า ยังมีข้อห้ามที่ไม่ควรทำในวันสงกรานต์เลย เพราะว่าจะทำให้สิริมงคลที่ควรจะได้หดหายไปทันตา มีอะไรบ้าง เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ในวันสงกรานต์ไม่ควรส่งน้ำสิ่งอื่นก่อนที่จะส่งน้ำพระ เพราะในความเชื่อทางพระพุทธศาสนา พระรัตนตรัยถือเป็นสิ่งเคารพบูชาสูงสุดของชาวพุทธ ดังนั้นหากใครที่วางแผนจะทำบุญส่งน้ำพระ ก็ให้ยึดการส่งน้ำพระพุทธมาก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ จากนั้นจึงค่อยส่งน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นตามลำดับ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพในพระรัตนตรัย ห้ามส่งน้ำสิ่งอื่นก่อนพระพุทธเป็นอันขาด ประการที่2ในวันสงกรานต์ไม่ควรแต่งตัวไม่สุภาพเวลาเข้าวัดทำบุญ การแต่งกายไม่สุภาพเวลาไปทำบุญ ถือเป็นการไม่ให้ความเคารพในสถานที่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกกาลเทศะตามความเชื่อของชาวพุทธ ผู้ที่ไม่ให้เกียรติในศาสนสถาน ย่อมจะได้รับวิบากกรรมให้ไปบังเกิดในตระกูลต่ำไม่ได้รับความเคารพนับถือ เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยง ซึ่งไม่เฉพาะในวันสงกรานต์เท่านั้นในการเข้าวัดทำบุญ เราควรแต่งกายให้ถูกกาลเทศะเป็นประจำ ประการที่ 3 วันสงกรานต์ไม่ควรทำบ้านสกปรก วันสงกรานต์ก็เปรียบเสมือนวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าเราต้องต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นการทำความสะอาดบ้านไม่ปล่อยให้บ้านสกปรกก็ถือว่าเป็นการกำจัดสิ่งไม่ดีที่ติดค้างอยู่ในปีเก่าให้ออกไป แล้วยังเป็นการเปิดบ้านรับแต่สิ่งมงคลเข้ามาอีกด้วย ประการที่ 4 วันสงกรานต์ไม่ควรทำงาน คนไทยเชื่อว่าวันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์นั้นเป็นวันหยุดพักผ่อน เนื่องจากเราทำงานหนักมาตลอดทั้งปีแล้ว เมื่อถึงเทศกาลวันหยุดยาวก็ควรพักผ่อนให้เต็มที่ ห้ามทำงานเพื่อให้ร่างกายและจิตใจสดชื่น เตรียมพร้อมรับมือชีวิตในช่วงหลังปีใหม่ นอกจากนี้เราควรใช้วันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่กับครอบครัวให้เต็มที่ จึงไม่ควรที่จะทำงานที่ทำให้เราเครียดสะสมและไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว ประการที่ 5 วันสงกรานต์ไม่ควรทะเลาะวิวาทกัน คนโบราณถือว่าการทะเลาะวิวาทกันนั้นจะนำพาเรื่องวุ่นวายเข้ามาสู่ชีวิต เพราะการทะเลาะกันเป็นการเปิดโอกาสให้สิ่งไม่ดีหรือสิ่งชั่วร้าย แอบแฝงเข้ามาในชีวิตของเราได้ ประการที่ 6 วันสงกรานต์ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มมึนเมา วันขึ้นปีใหม่ไทย เราสามารถสังสรรค์ได้บนพื้นฐานของความเหมาะสมและไม่ประมาท การดื่มเครื่องดื่มมึนเมานั้นจะทำให้เราขาดสติ ซึ่งอาจพลาดพลั้งไปทำสิ่งที่ไม่ควรทำในวันสงกรานต์ รวมไปถึงการเกิดอุบัติเหตุต่างๆอีกด้วย ควรมีสติมีวิจารณญาณ ไม่ควรให้เกินขอบเขต ประการที่ 7 วันสงกรานต์ไม่ควรพูดคำหยาบหรือคำอัปมงคล การพูดและทำแต่สิ่งที่ดีงาม ถือเป็นมงคลนั้น ย่อมจะเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ของชีวิต ด้วยสิ่งที่ดีงาม ทำให้สิริมงคลอยู่ติดตัวของเราไปตลอดทั้งปี ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราพูดและทำสิ่งไม่ดี ความอัปมงคลก็จะอยู่กับเราไปตลอดทั้งปีเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราควรหลีกเลี่ยง และประการที่ 8 วันสงกรานต์ไม่ควรฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นอกจากไม่ควรฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว การทำบุญให้ชีวิตหรือการไถ่ชีวิตสัตว์ ก็ถือว่าเป็นทาน ทำให้เราได้บุญเพิ่มมากขึ้น เพราะถือเป็นการเริ่มต้นวันปีใหม่ไทยด้วยการทำสิ่งดีๆ อย่างไรก็ตาม สำหรับ 8 ข้อห้ามวันสงกรานต์ที่ไม่ควรทำทั้งหมดนี้ เราจะเห็นได้ว่าบางข้อนั้นก็จะมีเรื่องของความเชื่อโบราณ รวมกับหลักความจริงอยู่ด้วย เช่น วันสงกรานต์ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มมึนเมา เพราะหากขาดสติก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ และทำให้เกิดความเสียหาย ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ดังนั้น ข้อห้ามทั้งหลายที่ยกมา ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากความเชื่อหรือความงมงายเสียทีเดียว อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่มีขึ้นเพื่อให้ผู้ปฏิบัติได้รับสิริมงคลเข้าตัวในวันปีใหม่ได้อย่างเต็มที่อีกด้วย และสุดท้ายก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน พักผ่อนในวันหยุดยาวนี้อย่างมีความสุข ขอให้เกิดโชคลาภได้อยู่ร่วมกับครอบครัวอย่างพร้อมหน้า และฝากไว้ว่าไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไร ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โปรดมีสติและใช้วิจารณญาณ สุดท้ายนี้ หากท่านผู้ฟังท่านใดชื่นชอบเรื่องราวดีๆที่สะสมบุญชาแนลนำเสนอ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ท่านผู้ฟังทุกท่านวางแผนไว้ว่าจะทำกิจกรรมอะไรดีๆบ้าง และสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีค่ะ